ถามว่าปัญญามีลักษณะอย่างไรราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินบรม,มกษัตริย์มีพระราชโองการตรัสถามว่าพันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญปัญญานี้เล่ามีลักษณะอย่างไรพระนาคเษนจ,จึงถวายพระพรตอบไปว่ามหาราชะดูราณะบอพิษพระราชาสมภารปัญญานี้มีลักษณะตัดรอน อาตมาได้ถวายพระพรแล้วบัดนี้ทรงถามอีกก็จะต้องวิสัชนาอีกปัญญานี้มีลักขณะโอภาษพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์มีพระราชโอการตรัสว่าปัญญานี้มีลักขณะโอภาษอย่างไรพระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชะดูรานะบอพิษพระราชสมภารปัญญาโอภาษนั้น เมื่อจะบังเกิดย่อมกำจัดอนทการอันมืดมัวคือตัวอวิชชาชาติจึงให้วิชาโอภาษบังเกิดสองสว่างคือรู้ไปในธรรมแล้วมีปัญญาเล่าก็คือปัญญาผ่องแผ้วสว่างกระจ่างแจ้งพิจารณาเห็นองค์แห่งพระอริยสัจสันทัดแน่นอนลำดับนั้นพระโยคาวาจรพิจารณาซึ่งสังขารก็เห็นเป็นทุกขังบ้าง เห็นเป็นอนิจจังบ้างเห็นเป็นอนัตตาบ้างด้วยโอภาษลักษณะปัญญาเห็นสว่างกระจ่างมาแต่พระอริยสัตนั้นอย่างนี้ชื่อว่าโอภาษลักษณะปัญญาขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินปิ่นประชากรมีสุนทรราชองค์การตรัสว่านิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาไปก่อน พระนาคเสนก็ถวายพระพอรอุปมาว่ามหาราชะดูรานะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐยิ่งมิ่งมาหายสวรรค์เปรียบปานดุดบุรุษผู้หนึ่งนั้นจุดประทีปขันและเทียนสองเข้าไปในห้องเรือนอันมืดมนอนทการก็ชัดชวานสว่างกระจ่างแจ้งและเห็นรูปต่างๆเป็นต้นว่าถ้วยโถโอจานพานภาชนะอันตั้งเรียงเคียงกันยะถา มีครุวนาฉันใดโอพาธลักษณะปัญญานี้ไซอุปัชมานาเมื่อจะบังเกิดในสันดานท่านผู้เป็นโยคาวาจรน,นั้นก็กำจัดเสียซึ่งมืดคืออวิชชาอันบังปัญญามิให้รู้ธรรมอย่างวิชโชภาษอันสุขสายภพยโรธคือวิชาอันจะรู้ไปในธรรมนั้นให้สว่างกระจ่างแจ้งยังยานาโลกให้สว่างสวยัย ก็เห็นแจ้งในพระอริยสัจท,ทั้งสี่ที่นั้นพระโยคาวาจอนเจ้าก็เห็นเป็นพระไตรลักษณ์ญาณว่าอนิจจันติวาเป็นอนิจจังบ้างทุกขันติวาเป็นทุกขังบ้างอนัตตาติวาเป็นอนัตตาบ้างอย่างนี้แหละชื่อว่าโอภาษลักษณะปัญญาขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทาราธิบดี ทรงฟังอุปมาชนี้ก็มีน้ำพระไทัยหันษาจึงตรัสสาธุการว่าพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรอยู่แล้วปัญญาลักษณะปัญหาเป็นคำรบสิบสี่จบเท่านี้